กลับสวัสดีกันด้วยครับกับรายการ THETARM มาตอนนี้อยู่ในเกม Evoland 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 หรอไม่แน่ใจนะฮะ ไม่เก่ง ไปที่ New Game เลยนะฮะ นั่นเหรอ you got right key นะฮะ คุณเปิดกุญแจอะไรสักอย่าง There seem to be some cheese to open this way อืม เปิดกล่องนะฮะ เกมนี้ภาพแปดบิตนะฮะ น่าเล่นอยู่นะฮะ โอเค you got basic scoring scoring อะไรไม่รู้อะ เดินบนตามแสงทางเจอกล่องละ The shoot S X The game is much more riff this way อืม รู้สึกว่าจะตัดต้นไม้ไม่ได้นะ มันมีสะพานข้ามสิครับ แล้วพอตัดริบบิ้น เดี๋ยวนะ มีอะไรให้กดมั้งวะเนี่ย อ๋อ ดาบ spacebar นี่คือดาบจิ้มจิ้มโอ้จิ้มโอ้ย เฮียปลาหมึก จิ้มจิ้มเอ้ยอันนี้จิ้มไม่ได้นี่หว่า จิ้มอ่ะ เฮ้ย ตกใจทำไมจิ้มไม่ได้วะ ก็เก็บกล่องไม่ได้ดิ ไม่เอาได้แต่ยาเนาะ โย่ นี่นะสุดยอดจิ้มจิ้ม อะไรเหมือนจุดวาร์ปเลยเนี่ย save เกม เหมือนมันจะ save ให้เราแล้วนะฮะไม่แน่ใจ เราจะไปไงวะเนี่ย ง่ายขนาดอ้าว โอ้โหใส่ชุดเกราะ ภาพมีสีนะฮะสวยงามอลังการ จิ้มหินไม่ได้หิน หินใหญ่ จิ้มฮะ โอ้อ้าว โอ้ชีสอะไรวะเจอทีเดียวตายเลย เปิดตัวรอบแรกเนี่ยตายเลยนะฮะ เออจุด save เอาสับปะรดไม่เอาไม่ฆ่าไม่เสี่ยงฮะ โอ้ไม่จะจิ้มตายแล้ว โอ้ย แล้วก็พบกับมิสเตอร์โบ อืม แบทแมน โอ้โหมาเปลี่ยนเป็นสีอย่างนี้ยาดูไม่รู้เรื่อง ชิชชิชชิโอ้ มึงไอ้ข้างคาวจะไม่พิชิต เอาตายห่า โอ้ดูดีๆนะฮะโอ้โหเหมือนซุปเปอร์สยามไม่ไม่ใส่กระเป๋าหรือเกงในมันแล้วนะ ชี้เฮ้ย คราวนี้แหละซุปเปอร์ไซย่ากำลังจะมา โอ้เพลงพี่ตูนบอดี้สลัม นี่ นี่ โหดฮะโหด โอ้โห พอเลยฮะเกมนี้เล่นยากชิกะโหยนะฮะนี่รู้จักเป็นพิมพ์มันก็ไม่ได้นะฮะขอบคุณครับ